สวัสดีทุกท่านที่ติดตามคลิปการฝึกอ่านไพ่ออราเคิลชุดแสงสุขทุกท่านครับ อาเคสตัวอย่างคำถามในวันนี้ เป็นอาเคสที่ไม่ได้มีคำถาม แต่บังเอิญว่ามี รุ่นน้อง สุภาพสตรี อ่าอิน inbox มาถามใน Facebook นะบอกว่า อยากจะปรึกษาเรื่องความรักอยากจะเปิดไพ่ผมก็เลยบอกว่า อ่าให้ทิ้งคำถามเอาไว้ แต่บังเอิญว่าน้องเขาไม่ได้ทิ้งคำถามไว้ก็เงียบหายไป เอาเป็นว่า เอาเราก็ให้ไพ่เล่าเรื่องดูก่อน ลองมาเปิดดูก่อนซิว่าคร่าวๆมันเป็นอย่างไรในเบื้องต้นนะครับ ยังไม่มีคำถามใดๆ อ่าตรงมาดูในส่วนของเล่าเรื่องสามใบนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องคำของคำมั่นสัญญาข้อตกลงหมายการว่า ตกลงกันแล้วเคยพูดกันแล้วเนี่ย นะว่าจะอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยเหมือนแบบ มันพูดกันแล้วพูดไม่รู้เรื่องพูดแล้วแต่พูดไม่รู้เรื่องนะก็เคยทำให้แบบ อ่าเหมือนแบบ ผิดหวังอยู่นะอยู่สภาวะที่เครียดๆนิดนึงนะอ่าตรงนี้เนี่ยสาเหตุน่าจะมาจากเนี่ยความ friendly ของฝ่ายชายเนี่ยเห็นไหมคือแบบเหมือนแบงค์เหมือนเป็นคนที่เข้ามาเยอะแยะเหมือนแบบค่อนข้าง friendly มากไปหน่อยประมาณนี้อ่า มาดูส่วนถามตอบนะครับความคิด คำตอบภาคขยาย อ้าว คำตอบหลัก แล้วก็ ขยายคำตอบหลักอีกหนึ่งใบนะครับ อืม มาดูในส่วนความคิดก่อนความคิดตอนนี้ก็คือแน่นอนนะครับ เริ่มไม่ไว้ใจแล้วมีความหึงหวงกันแล้ว เนี่ย มีการแบบ จับผิดเลยเนี่ย <laughs> สอดส่อง สอดส่องดูเลยตอนนี้ค่อนข้างจะไม่ไว้ใจแล้วมีสภาวะการหึงหวงเกิดขึ้นมาในเรื่องความคิดนะครับ อามาดูในส่วนของคำตอบหลักนะ จริงๆแล้วก็ยังรักกันดีอยู่นะสภาวะนี้ต้องบอกเลยแต่ว่ามันมีการงอนกันบ้างเล็กน้อยเหมือนแบบ มองกันต่างมุมเนี่ยนะครับเด็กที่งอนแม่อยู่เนี่ยเออ ในเรื่องของความคิดเนี่ย เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย ตัวน้องเขาอาจจะงอนในเรื่องที่แบบว่า ฝ่ายชายเนี่ยต้องไปพบเจอแบบเหมือนว่าต้องพบเจอคนมากมายนะบวกกับอันเนี้ยที่ว่าเป็นคน friendly ด้วยพูดแล้วนะ เนี่ยจะต้องไปเจอคนมากมายและอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยอันนี้เป็นรูป มี อ่าเขาเรียกว่าต่างคนหน้าต่างจะมีงานของกันและกันเนี่ยฮะ รถคนละคันต่างดูแลรับผิดชอบ ต่างคนต่างทำงานเวลาอาจจะมีไม่ตรงกันแล้วก็เวลามีให้กันน้อยน้อยลงด้วยนะครับเลยทำให้แบบรวมๆแล้วเนี่ย จากเรื่องผู้หญิงด้วยเรื่องงานด้วย เวลาให้มันไม่ตรงกันด้วยเลยทำให้ค่อนข้างมีปัญหานะครับอ่ะคร่าวๆก็อ่านไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ติดตามดูก็ถ้าเกิดว่า อ่ะอ่านได้แตกต่างก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ